ครับสวัสดีครับ
อ่ะพร้อมเนาะอ่ะเดี๋ยวเที่ยวข่าววันนี้เลย
คนเยอะจังอ่ะโอเคครับ
King Power Birthday สามสิบห้า
ครับ
สามสิบห้าปียิ่งใหญ่เลย
ปี
ก็ยิ่งใหญ่จริงๆสมคำล่ำลือนะฮะ มีจากที่เราเห็นคือมีหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับผม แล้วก็เอ่อต้องบอกว่าใครที่แบบอยู่กับ King Power มาเป็นเวลานานก็จะรู้ว่าแบบโหนี่คือแบบอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาครับผมกับอ่า festival นี้นะ มันมีความเป็น Delight and Surprises นะครับผมไงก็มาแล้วเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืมวันนี้เราก็มีความพิเศษมาแจกแฟนๆด้วย
ครับผม
เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้มีโชว์ Feeling Good ครับผม ซึ่งเป็นโชว์ที่เราเล่นไว้ในอ่าครับผม เอาไม่เกี่ยวผมเนาะโอเคครับ
เราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> ครับผม Feeling Good ซึ่งเป็นเป็นโชว์หนึ่งที่เราเคยร้องไว้ในคอนเดี่ยว แต่วันนี้เรามาตีความในรูปแบบใหม่
อืม
มีความเป็น Delight มีความเป็น Surprise มี Happy อ่า Celebration ครับผมมันมีความแบบเนี่ยมันมีความแบบ happy ความอบอวลอยู่ ก็คือจะตีความอีกแบบหนึ่งแล้วก็เต็มไปด้วยแบบ choreograph dancer หรือว่าแบบต่างๆที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นมุมใหม่ๆครับผมอืม
ได้โชว์กับน้องเนยอาโปแล้วก็ต้าเหนิงด้วยค่ะ
ครับ
ยังไงบ้าง
กับโชว์นี้
ก็เอ่อดีครับผมรู้สึกว่าได้เจอแบบพี่ๆน้องๆที่เราเคยเจอกันมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้องเนยอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อต้าเหนิงอิงฟ้าหรือว่าหมูนั่นเองนะฮะครับผมแล้วก็เจอคุณแมวอโปด้วยยายเหมียวยายเหมียวโปนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานก็รู้สึกว่าเออคิดถึงแล้วก็ได้มาทำโชว์ด้วยกันก็รู้สึกดีครับ
แฟนๆดีใจมาก moment ที่แบบอืมยืนอยู่ด้วยกันบนเวทีกับอาโปอีกครั้งหนึ่ง
ก็ผมก็ดีใจนะผมรู้สึกว่าผมก็นึกถึงช่วงเวลาเก่าวันนี้ก็เจอพี่พี่ปอนแล้วก็เจอพี่โปแบบเหมือนพอได้มายืนบน stage ด้วยกันก็เออคิดถึงช่วงเวลาที่เราได้ได้โชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็สนุกครับผมแล้วก็ขอบคุณครับที่พาพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้ครับ
เหมือนหลายๆ moment เพื่อแบบเขาจับจิ้นว่าเป็นเพื่อนซี้เรือผี
อ๋อเรือผีเหรอครับใครจะแล่นล่ะทีเนี้ย
ใครจะนำเนาะ
ใครจะแล่นอ่ะ
เออ
เออครับผมก็เอาว่าคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะครับผมสองคนนี้สองแมวตัวนี้นะฮะ
อืม
เออ
มีโอกาสที่เราจะได้ขึ้นโชว์ด้วยกันอีกไหม
ก็คิดว่าอนาคตก็คงมีอะไรบางอย่างมาให้สนุกแหละแต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอดูครับผมยังไม่ยังยังไม่รู้ครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็สนุกก็ได้เจอเพื่อนสนุกมากครับ
แต่ที่แน่ๆปีทองของเราจริงๆตั้งแต่
ปีทองมาก
ครับ
ต้นปีจนถึงวันนี้
ครับผม
รับงานไม่หยุด
คิวงานแน่นมาก
คิวแน่น
ครับ
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
มากเออ
เอ่อทำงานเหมือนแบบว่าติดติดหนี้แบบว่าเออประมาณสามพันล้าน
ติดหนี้เยอะ อืม
แต่จริงๆคือไม่ใช่แหละผมว่าไม่ชอบอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็การได้ทำงานกับหลายๆอย่างในภาพยนตร์หรือว่าหรือเพลงเองก็ตามอะไรเงี้ยได้ได้โชว์กับศิลปินแบบปีนี้เหมือนปีความฝันอะได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ที่หลากหลายมากที่เราอยากทำแล้วมันได้ทำในปีเดียวซึ่งก็โหแล้วมันยังไม่จบปีด้วยอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเว้ยอะไรปีเนี้ยครับผม
อืมตอนแรกนึกว่าทำทำงานเพื่อเก็บเงินจะแบบทำซีรีส์
อ๋อ
ทำหนังของตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ครับจริงๆทำงานด้วยความชอบของตัวเองล้วนๆเลยอะไรเงี้ยก็แค่อยากทำงานอยากร้องเพลงอยากทำงานเนี้ยงานงานศิลป์อะไรเงี้ยผมก็คือมันมีช่วงเวลาที่มันไม่ได้ทำไงแต่พอได้ช่วงเวลาที่ได้ทำก็รู้สึกว่าเออเอาให้เต็มที่
มีอะไรที่เจฟอยากทำที่ยังไม่ได้ทำ
เอ่อซีรีส์ของตัวเองก็ยังไม่ได้ยังไม่ทำครับผมแล้วก็จริงอยากเล่นภาพยนตร์อีก
อืม
อยากเล่นภาพยนตร์อีกอยากเล่นซีรีส์หรืออยากอยากพากย์เสียงอะไรเงี้ยเอออยากอยากลองดู
แล้วงานหนังมีติดต่อมาอีกไหม
มีมีครับมีครับก็ตอนนี้ก็ดูลองยังดูบทอยู่ว่าว่าอันไหนอย่างที่แบบผมก็จะค่อยๆเพราะว่าเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดเพราะฉะนั้นเราจะ dedicate เวลาเรากับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างจะต้องแบบถี่ถ้วนนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้งานออกมาดีจริงๆโดยโดยที่แบบเฮ้ยเรามีเวลาแค่นี้เราให้เขาไม่พอหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้มันดีจริง
ตอนนี้งานเจฟของงานของเจฟเองอ่ะมันแน่นขนาดไหน
ๆนั่นขนาดก็ก็ยังคือมันในมันมีวันพักครับแต่ว่าวันพักเหล่านั้นน่ะมันก็จะประกอบไปด้วยกันประชุมและตัดสินใจและเขียนเพลงและต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพลงอะไรฮะอ๋อคือไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าคือคือเนี่ยทุกวันที่มันมีวันพักมันก็จะมีงานเหล่านี้แต่ว่าอีเวนต์ใดๆก็ตามก็ยังมีช่วงเวลาได้พักผ่อนบ้างแล้วก็ไม่ได้มันไม่ได้นั่นคือจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าการมาทำงานมันมันเหนื่อยหรืออะไรก็เลยรู้สึกว่าโอเคใช่
อืมพอมีบทเข้ามาแบบเนี้ยเรามีการเลือกบทยังไงบ้างคะเจฟ
แต่เราสองคน
หลับตาจิ้มเหรอ
น่า
เออ
เอ่อผมใช้วิธีการดูแหละว่าเนื้อเรื่องทั้งทั้งหมดมันเป็นยังไงอ่านแล้วเรารู้สึกชอบไหมเรารู้สึกเข้ากับตัวละครได้ไหมเรารู้สึกว่ามัน feel กับตัวละครทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยก็คุยกับทีมต่อว่าแบบเออทุกคนเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน
แสดงว่าเราใช้เวลาคิดในแต่ละงานที่เรารับค่อนข้างนานในการจะรับ
ค่อนข้างนานเลยจริงๆนานมากด้วยครับก็คือแบบใช้เวลากับมันอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการตัดตัดสินใจแบบชั่วครู่แล้วบางทีเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าโหไม่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเออเราก็เลยจะใช้เวลาในการตัดสินใจเยอะหน่อยวันแรกรู้สึกว่าเออเราอยู่ประมาณสักสักสิบวันสิกลับมากลับมามองว่าเออมันยังเป็นสิ่งที่เราเลือกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืมไตร่ตรองไตร่ตรองอย่างหนัก
ครับ ใช่
แล้วซีรีส์ตอนซีรีส์ของตัวเองตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้างพอจะแง้มได้ไหม
เสียงเหินยังไงเพิ่งร้องเพลงมาครับ ตอนนี้ก็ develop script อยู่ครับแล้วก็เรื่องบทแล้วก็เรื่องส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยคิดว่าเรียบร้อยแล้วมันแบบไม่ค่อยกังวลเรื่องอะไรเหลือแค่เรื่องบทให้เสร็จแล้วก็เรื่อง pre-production ก็โอเคแล้วครับ
สำหรับผลงานหนังของเราเนาะประสบความสำเร็จมากที่เราเล่นไปวิมานหนามได้ไปฉายต่างประเทศด้วยเทศกาลหนังโตรอนโต
ครับ ครับ ใช่
สำหรับเจมส์รู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจครับภูมิใจแทนเพื่อนๆด้วยแล้วก็ทีมงานด้วยที่เขาฝ่าฟันกันมาแบบเหมือนการปลูกต้นทุเรียนจริงอ่ะที่กว่ามันจะออกดอกออกผลมันใช้เวลานานแต่ว่าพอมันออกมาแล้วเสร็จรู้สึกว่าเออเฮ้ยอร่อยอ่ะอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราภูมิใจแล้วอยากให้ทุกคนได้ชิมอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่มีหนังเรื่องดีๆอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ทำให้เราได้เข้าไปสู่โลกที่วันนี้ทุกวันนี้ฟังเพลง
อืม
soundtrack ก็ยังรู้สึกคิดถึงอ่ะคิดถึงตัวละครคิดถึง mood อยู่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอเข้า stream แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งครับ
อืมมาพูด
โปรโม
เพลงประกอบเราก็ยังแบบว่านะติดชาร์ตยาวนานมากสำหรับเพลงนี้
ครับ ก็ด้วยด้วยความที่ทุกคนสนับสนุนแหละทุกคนชื่นชอบแล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดถึง ทองคำคิดถึงหมูคิดถึงจิงนะแม่สีดาหรือพี่เสกอาจจะทุกคนอาจจะกลด่านิดนึงไม่ไม่เกี่ยวกับพี่เตอร์โอเคแต่ว่า แต่ว่าคือทุกคนอาจจะคิดถึงทุกตัวละครในเรื่องแล้วก็เลยอยากจะกลับไปเหมือนผมเองก็ผมก็รู้สึกว่าโอ้แบบพอฟังทีไรก็รู้สึกถึงช่วงเวลานั้นทุกทีอะไรเงี้ยแล้วพอเอาเพลงนี้ไปร้องในคอนเสิร์ตก็ก็คิดถึงเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็คงมีมวลเดียวกันที่แบบเออเราจะหามวลนี้ได้จากที่ไหนนอกจากเรื่องวิมานเนี่ยหรือว่าเพลงนี้อะไรเงี้ยอืม
หลังจากนี้ยังมีซิงเกิลที่เราเตรียมแบบจะแย้มจะปล่อย
มีครับผมพยายามจะทำอัลบั้มอยู่แต่ว่า คือด้วยความที่ แบบ เวลามันค่อนข้างจำกัดมากๆอะไรเงี้ยแต่เราจะมีเพลงที่เป็นปล่อยเป็นภาษาอังกฤษมาซึ่งได้จะได้ฟังกันเร็วๆนี้แล้วเป็นเพลงที่สำหรับผมก็ค่อนข้างใหม่ในในตัวเองกันที่ทำเพลงเป็นสไตล์นี้ออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากจะลอง explore อะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นเพลงสากลเพียวอะไรแบบภาษาอังกฤษไม่มีเวอร์ชันไทยก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เป็น อี พี ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยอืม
เป็น mood แนวไหนพอจะบอกได้ไหมคะ
เป็นสามช่าครับพี่
โอเคเราจะได้เห็น <laughs>
ใช่ใช่ไหม
เห็นเห็น
เดี๋ยวเราจะได้เห็นเจฟเต้น
เห็นเงียบกันกลัวไม่หายใจเมื่อกี้ก็เลย ครับก็จริงๆเป็นเป็นแบบว่า มีความเป็นแบบ future มีความเป็นเบสที่ที่เราได้ฟังดื่มๆแล้วมีความเป็นแบบ anti drop อะไรเงี้ยเพลงเนี้ยมันจะมีความ มีกลิ่นใกล้ๆกันแต่ว่าจะมีความ เร็วกว่ามันจะเร็วกว่าอืม ยังไงฮะสะกิดกันยังไงอ๋อ
ไม่ไม่ก็เร็วๆนี้เนาะเร็วๆนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เร็วๆนี้เราได้ฟังกันเนาะ
เออ เออ
จบค่ะบอกอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานหน่อยค่ะพี่เจฟค่ะ
ครับผมก็จริงๆฝากอยากฝากก่อนเลยครับผม King Power ครับผม Delight and Surprises ครับผม <laughs> ผมเกลียดผมเกลียดพี่เขาบอกว่าเห็นไหม
เงย
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
โอเคครับครับผมก็ก็ฝากเอ่อ Delight and Surprises ด้วยนะครับผมก็เอ่อเป็นงานหนึ่งที่เราทุกคนรอตลอดผมก็รอตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็เป็นงานหนึ่งที่แบบ เรียกว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ฝากพวกเราด้วยนะครับผมที่ไม่ว่าจะเป็น King Power หรือว่าพวกเราเจฟอโปต้าเหนิงหมีเนยหรือว่าอิงฟ้าเองก็ตามนะครับผมซึ่งก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขสนุกในวันนี้ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของผมเองซึ่งก็คือวิมานหนามสามารถรอดูได้ในสตรีมมิ่งหรือว่าต่างประเทศก็ยังมีตอนนี้เพิ่งเข้าไปฉายใน ที่ต่างๆอยู่ครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็ฝากเพลงใหม่ที่กำลังจะออกด้วยแล้วก็จริงๆเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือจะเป็นตัวปิดของอัลบั้ม Space Shuttle Number แปดก็เดี๋ยวไงก็ฝากรอติดตามด้วยแล้วก็ Happy Ending ครับผม ครับผมแต่ปีนี้ยังไม่ไม่จบเดี๋ยวลองรอดูว่ามีอะไรอีกครับผม
โอเค
ครับผม
ครับอ่ะอินเสิร์ตครับ